หายใจไม่เต็มปอดเลย
ใครเอาอาหารเข้ามากินป่ะ
ไม่นะ เราก็เพิ่งไปกินข้าวมานี่ แถมตอนนี้ก็อ่านหนังสืออย่างเดียว ไม่น่า
ทุกคน เราเห็นว่าอากาศในห้องนี้เนี่ย มันไม่ปลอดภัยเลย มันมีความขุ่นมัวมากกว่าปกติ เท่าที่นับดูนะ ฝุ่นละอองในตอนนี้เนี่ยมีประมาณ 9,985,065 เม็ดได้แล้วเนี่ย อยู่ถึงไปได้ไงเนี่ยไม่ปลอดภัยจริงๆกีตาร์ โอ้
รู้หรือเปล่าจุลินทรีย์นี่มันพบทุกหนทุกแห่งรอบตัวเราเลยนะ
ใช่แล้ว Ubiquity ไง เราสามารถพบได้ในน้ำ ในดิน ในอากาศ ยิ่งในห้องคนเยอะๆแบบเนี้ย ยิ่งสามารถพบได้
แต่หลังฉีดรู้สึกหายใจโล่งเลยนะเชื้อมันโดนฆ่าแน่เลย
หรือมันแค่หอมเฉย
รอเลย ก็วัดกันเลยสิ
ค่ะ
เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บขอย้อนกลับไปก่อน เอ้าว่ามา
โพล่าสเปรย์นวัตกรรมเปลี่ยนอากาศ
หอมเย็นสะอาดที่มีงานวิจัยรองรับ
เคลียร์อากาศได้ทุกที่ทุกเวลา
ผ่านการทดสอบจากสถาบันทางการแพทย์
และทำจากสารสกัดธรรมชาติ 100%
มี 18 cineole ซึ่งเป็นสารที่มีงานวิจัยรองรับ
ว่ามาอีก
เครื่อง SAS Super Duo 360 Microbiological Air Sampler จากบริษัท VWR Collection
เหมาะสำหรับการเก็บเชื้อในอากาศให้ได้ปริมาณมากในสภาวะที่มี environmental contamination น้อย
โดยเครื่องตัวนี้มีความเร็วในการเก็บ sample สูง สามารถดูดอากาศ 1,000 ลิตร ภายในเวลาไม่ถึง 3 นาที
จากการดูดอากาศผ่าน2หัว แต่ถึงแม้จะดูดหัวเดียวก็ยังมีความเร็วสูงเช่นกัน
ไหน ขออุปกรณ์หน่อย
1. สเปรย์ฆ่าเชื้อโรคในอากาศ Polar Spray 2. เครื่องเก็บตัวอย่างจุลินทรีย์ในอากาศ Air Sampler 3. Sterile Blood Agar Plate จำนวน 6 plate 4. Paraffin 5. Loop Needle Straight Needle 6. Glass Slide 7. Gram Stain Solution 8. กล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง
ดีมาก ต่อไปเอาคู่มือมา
การทดลองนี้จะทำที่ห้องประชุมชั้น 10 ขนาดห้องเนี่ยก็ประมาณ 83 ลูกบาศก์เมตรก็เดี๋ยวเครื่อง insert ตรงนี้นี่จริงๆเนี่ยเครื่อง ขั้นตอนแรกที่เราจะทำเนี่ยคือก่อนที่เราจะเริ่มทดลองต้อง sterilize ก่อน หลังจากนั้นนะครับเราก็นำ blood agar ที่เราต้องการมาใส่ในหัว ถ้าต้องการดูด2หัวใส่2ข้าง แต่ว่าในการทดลองนี้นะครับเราจะดูดทั้งหมดหัวเดียว เมื่อใส่ blood agar plate ไปแล้วนี้ไม่มีตัวอย่างให้ดูนะครับก็จะใส่ปุ๊บแล้วก็จะมีตัวหมุนเกลียวคอยล็อกตรงนี้ไว้ ก็ ใส่ plate เสร็จปิดเสร็จปุ๊บเราก็จะนำวางไว้บนโต๊ะโต๊ะในสูงจากพื้นประมาณ 80 เซนครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะกดเปิดเครื่องครับผม แล้วเราก็จะเลือกปริมาณที่เราต้องการจะดูดก็จะมีทั้งหมดมี 1,000 500 200 ทีนี้เราต้องการแค่ 500 นะครับ ก็จะเลือก 500จากนั้นกด start ทิ้งไว้สักประมาณไม่ถึง 2 นาทีก็จะเรียบร้อยเสร็จ หลังจากนั้นก็จะเอา blood agar ออกปุ๊บเปิดเอา blood agar ออกทำความสะอาดตัวครอบอีกทีนึง เสร็จแล้ว เราจะทำการฉีดสเปรย์ตัวนี้ Polar Spray โดยวิธีการฉีดของเราเนี่ยเราจะฉีดมุมห้องด้วยความที่ห้องเป็นสี่เหลี่ยมเราจะฉีด4มุมนะครับ มุมละประมาณ 3-4 สเปรย์ก็ฉีดอย่างนี้ปึ๊บประมาณ 3-4 สเปรย์ครับผมหลังจากนั้นทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีแล้วก็นับจำนวนครับผมหลังจากที่เรานับจำนวนเชื้อเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะนำจำนวนจุลินทรีย์ที่ได้นะครับไปเทียบเป็นตารางนะครับผมก็คือตารางจำนวนตรงนี้ ครับผม ขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับผมโอบปราดปงธุระวสุนันท์ครับ
ส่วนผมริวปรินทางอุตสาครับ
ครับก็จากเมื่อกี้ที่ผมได้พูดถึงตารางนี้นะครับ ไว้สำหรับคำนวณจำนวนเชื้อจุลินทรีย์นะครับ เดี๋ยวจะส่งต่อให้คุณริวนะครับ พูดถึงตารางบันทึกผลการทดลองครับผม
ได้ครับ ก็ในส่วนของผลการทดลองนะครับ จะแบ่งเป็น 2 กราฟหลักๆ กราฟหนึ่งคือจำนวนเชื้อจุลินทรีย์หน่วยเป็น CFU ต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วนอีกกราฟหนึ่งทางนี้จะเป็นเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงครับ ครั้งที่1นะครับ เปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงเนี่ยก็คือหลังฉีดจะลดลง 42.36% ครับ ครั้งที่ 2 เชื้อจะลดลง 2.56% ส่วนครั้งที่3เนี่ยเชื้อจะลดลงถึง 49.19% ครับ ซึ่งพอเฉลี่ยเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงออกมาแล้วเนี่ยทั้ง 3 ครั้งจะเฉลี่ยออกมาได้ที่ลดลงไป 41.67% ครับ โดยถัดมาจะเปลี่ยนเป็นกราฟนี้กับกราฟนี้นะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะแยกระหว่างเชื้อแกรมบวกแกรมลบและเชื้อราก่อนและหลังฉีดของทั้ง 3 ครั้งนะครับ ซึ่งผมจะพูดถึงแค่เฉลี่ยเปอร์เซ็นต์การเปลี่ยนแปลงของทั้ง 3 ครั้งรวมกันนะครับ แกรมบวกเนี่ยจะลดลงไป 42.01% ส่วนแกรมลบเนี่ยจะลดลงไปมากที่สุดถึง 54.06% ครับ ส่วนเชื้อราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมา 16.67% ครับ ถัดมาจะส่งกลับไปให้คุณโอบสรุปนะครับ
ครับผมครับคุณริวอย่างที่คุณริวพูดเมื่อกี้นะครับเห็นได้เลยเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าแกรมลบเนี่ยลดลงมากที่สุดเลย
ใช่
ครับผมก็ฉะนั้นสามารถสรุปได้คือจากการทดลองเนี่ยพบว่าปริมาณเชื้อจุลินทรีย์หลังฉีดสเปรย์ฆ่าเชื้อในอากาศลดลงเฉลี่ยแล้วลบ 41.67% นะครับส่วนเชื้อจุลินทรีย์ที่มีปริมาณลดลงจากก่อนฉีดมากที่สุดก็คือแบคทีเรียแกรมลบ จึงสามารถสรุปได้ว่าการฉีดสเปรย์ปรับอากาศฆ่าเชื้อยี่ห้อ Polar Spray เนี้ยนะครับมีประสิทธิภาพในการใช้กำจัดเชื้อจุลินทรีย์ในอากาศได้จริงครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จากผลการทดลองเนี่ยน่าสนใจดีนะ แต่ ทำไมผลการทดลองถึงเป็นเช่นนี้อ่ะ
ที่จำนวนเชื้อจุลินทรีย์ในอากาศหลังฉีดสเปรย์ลดลง เนื่องจากสารสำคัญคือ 1,8-ซีเนออล จากน้ำมันยูคาลิปตัสในสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคปรับอากาศโพลาร์สเปรย์ ซึ่งจากงานวิจัยพบว่าสารนี้มีฤทธิ์ในการฆ่าเชื้อโรคแบคทีเรียทั้งแกรมบวก แกรมลบ และเชื้อรา เนื่องจาก 1,8-ซีเนออลมีโครงสร้างของโมโนเทอร์ปีนอยด์ฟีนอล ซึ่งเป็นไฮโดรโฟบิก ไปลดความเป็นขั้วของเซลล์เมมเบรน ส่งผลให้สารต่างๆ ไหลออกนอกเซลล์ ทำให้แบคทีเรียและเชื้อราขาดสารอาหารและตายได้
อ๋อ แล้วทำไมปริมาณจุลินทรีย์เนี่ย ถึงครั้งที่หนึ่งถึงแตกต่างครั้งที่สองครั้งที่สามอย่างมากเลย
เนื่องจากว่าห้องนี้เป็นห้องที่ใช้โดยสาธารณะนะครับทำให้เราสามารถควบคุมตัวแปรอื่นๆได้ยาก เช่นอย่างบางวันเนี่ยจะมีการประชุมหรือทำกิจกรรมก่อนหน้าในห้องนี้ทำให้อาจจะมีปริมาณเชื้อที่คละคลุ้งหรือเยอะกว่าในวันที่ไม่มีกิจกรรมมาก่อนครับ ในการทดลองครั้งที่1เนี่ยเราเก็บตัวอย่างในวันพฤหัสบดี ซึ่งมีคนมาใช้ห้องประชุมก่อนหน้า ต่างจากครั้งที่ 2 และ 3 ครับ เราทำในวันจันทร์กับวันพุธซึ่งไม่มีคนใช้ห้องประชุมก่อนหน้าทำให้มีเชื้อที่น้อยกว่าครับ
อ๋อ ทำไมเชื้อแบคทีเรียแกรมลบถึงมีปริมาณลดลงมากที่สุดหลังจากที่เราฉีดสเปรย์ปราบฆ่าเชื้อ
เพราะผนังเซลล์ของแบคทีเรียแกรมลบประกอบด้วยชั้น outer membrane ซึ่งเป็นฟอสโฟลิปิด bilayer และมีลิโปโพลีแซคคาไรด์เมื่อผนังเซลล์เจอกับส่วนไฮโดรโฟบิกของ 1,8 ซินิออล จะทำให้ฟอสโฟลิปิดเกิดการแบ่งส่วนส่งผลให้ 1,8 ซินิออลผ่านเข้าไปในเซลล์ได้มากขึ้น
ว้าว แล้วทำไมบางการทดลองเนี่ยถึงมีจำนวนเชื้อจุลินทรีย์ CFU ต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ยหลังจากฉีดสเปรย์มากกว่า ก่อนฉีดสเปรย์
อาจเกิดจากความผิดพลาดของตัวเครื่องเก็บเชื้อจากอากาศ เช่น ในระหว่างการเก็บเชื้อส่วนหนึ่ง อาจตายจากแรงกดจากเครื่องตกกระทบจาน blood agar plate ซึ่งอาจส่งผลให้ได้ผลที่ไม่แน่นอน และไม่แม่นยำในแต่ละครั้ง หรืออาจผิดพลาดจากตัวผู้ทดลองในระหว่างการทดลองที่ไม่ sterilize อุปกรณ์ให้ดีก่อนการใช้งาน
อ๋อเข้าใจแล้ว ในบางการทดลองเนี่ยจะเห็นได้ว่าจำนวนเชื้อราเนี่ยหลังจากฉีดสเปรย์เนี่ยมันมากกว่าก่อนฉีดเนี่ยมันเป็นเพราะอะไร
ครับก็จากการทดลองที่2นะครับถึงแม้ว่าจำนวนเชื้อรา CFU ต่อลูกบาศก์เมตรเนี่ยหลังฉีดสเปรย์เนี่ยจะมีจำนวนมากกว่านะครับเดี๋ยวเพื่อนขึ้นรูปไปตรงนี้ปุ๊บแต่ว่าถ้าเราสังเกตลักษณะของโคโลนีดีๆเนี่ย ในระยะเวลาที่อบเท่ากันก่อนฉีดสเปรย์และหลังฉีดสเปรย์เนี่ยก่อนฉีดสเปรย์เห็นได้เลยว่าโคโลนีของเชื้อราเนี่ยมีขนาดใหญ่แสดงว่าเจริญเติบโตได้ดีส่วน โคโลนีของเชื้อราหลังฉีดสเปรย์นะครับจะมีขนาดเล็กซึ่งแสดงว่าไม่สามารถเจริญเติบโตได้ดีทั้งนี้เป็นเพราะว่าสาร 1,8 cineole เนี่ยในตัวสเปรย์นี้มีคุณสมบัติเป็น fungicide นะครับซึ่งก็คือสามารถยับยั้งแล้วก็กำจัดการเจริญเติบโตของเชื้อราและก็สปอร์ได้ครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เองเอาล่ะการทดลองครั้งนี้เนี่ย ทุกคนคิดว่ามันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้าง มันมีอะไรต้องปรับปรุงอีกอะไรที่อยากจะพัฒนาอีก
มีการใช้ blood agar เป็นอาหารเลี้ยงเชื้อทำให้มีเชื้อขึ้นบนอากาศอย่างครอบคลุมมากกว่า nutrient agar
เครื่องดูดอากาศ Air Sampler ทำให้ปราศจากเชื้อได้ยาก ต้องผ่านขั้นตอนการ sterilize ที่ยุ่งยาก การเพาะเลี้ยงเชื้อบน blood agar ไม่สามารถใช้แยกชนิดของเชื้อได้
สิ่งที่ควรปรับปรุงนะครับ ก็คือเราต้องควบคุมสภาพแวดล้อมในห้องเก็บตัวอย่าง ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ขณะเก็บตัวอย่างเนี่ยไม่ควรมีบุคคลเข้าหรือออกห้องทดลองครับ ตามนี้เลยครับ
สวัสดี วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอ นำเสนอเท่านี้ ถูกแล้ว นำเสนอเท่านี้ครับ